สวัสดีทุกคน นี่เราเอง Civic FD นี่เราเมื่อก่อน ตอนมาแรกๆนะยังไม่เท่ใช่ไหมล่ะ มาถึงเราก็ทำความสะอาดตัวเองก่อนเลย detailing ใหม่ทั้งคัน จัดทั้งภายในและภายนอกเลยล้างล้างล้างทุกจุด ตรงไหนเลอะเราเคลียร์ให้ใหม่หมดเลยจ้า
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับ
เสร็จแล้วเราก็ไปติดฟิล์ม พี พี เอฟ หลังคาแก้วนะ สวยใช่ไหมล่ะ ร้าน wrap ก็ของเราเอง Wrap X Team มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ภายในเราก็ wrap เคฟล่าให้ทั้งคันนะ เท่ใช่ไหมระบบ Air Auto พวงมาลัย multifunction จอกลางแท้มี Navigator ออปชั่นครบๆกันไปเลย นี่ล้อแม็กเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ ล้อ อาร์ อี สามสิบ พร้อมยางใหม่ให้สี่เส้นเลยจ้า ใส่แล้วดูหรูขึ้นมาเลย ไฟหน้าเราก็เปลี่ยนเป็นมุมส้ม กระจังหน้าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะ ลงตัวสุดๆ ที่เราชอบสุดๆ ก็คือปลายท่อแหละทุกคน ชุดคิท JTC Titanium ที ไอ ปลายท่อพร้อมคอเสียงนุ่มสุดๆ นี่ครบแล้วนะ เป็นงานหล่อเลยใช่ไหมล่ะ แต่งขนาดเนี้ย เราอะแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเองนะจะบอกให้ เชื่อไหมอยากได้ก็ทักมาเลย มีเครดิตออกรถแค่ ห้าพัน บาทเองนะ แอดไลน์ร้านเราได้เลย at car to friend dot th อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ
คำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรัก